เอาละ เอาละ โอ้โห ตัวใหญ่ เอาละ ไป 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 มาถ่ายกัน ตรงนี้ ตรงนี้ มา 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 ช่วยกันยก มันคือถ่ายให้ดี
มันสิเข้าหน่อย บ่แม่นตัวนี้ หลายตัวอยู่
สามสี่ตัวอยู่
หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง หลายตัวอยู่ ไป ลงไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ มาครับพี่น้อง บัดนี้ผมสิพามายามบักหลงเนาะ ที่เฮามาใส่ไว้พี่น้องเอ้ย ว่าเฮาสิหมานบ่ นี่มันจะเป็นคลองเนาะ คลองใหญ่ ที่คลอง แล้วก็จะมีหม่องแวกเข้ามาที่ผมมาใส่เนาะพี่น้อง ใส่นี่บักหลงเฮา แนวปกไว้นี่พี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีปลาบ่พี่น้อง นี่ครับ หลงเฮา แนวปกไว้นี่แหละ คุ้มไปหลายๆ ครับผม บักหลง จั่งสิมีปลาเข้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ เป็นทางน้ำเข้ามานี่ มีปลาแล่นเข้ามานี่ พี่น้อง น้ำไหลเข้าไปนี่ครับ บักหลงเฮาใส่ไว้ในนี่นะครับผม ไปลุ้นนำกันครับ นี่พี่น้อง ส่งข้างในครับผม ลองไปส่องเบิ่งก่อนครับพี่น้อง มีปลาบ่พี่น้องเอ้ย ส่องครับ ส่องเบิ่งก่อน โอ้ มีปลาอยู่ครับ มีปลาบ่อนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวถ้าลุ้นนำกันครับ ไปพี่น้อง เอาเฮอะขึ้นเฮา ส่องเบิ่งครับ ช่างมันกำลังลงไปแล้วครับ เอาเริ่มเอาเฮอะขึ้นแล้วครับผม มาลุ้นกันว่าบักหลงเฮาสิมีหยังถืกบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไป ขออนุญาตเอาเฮอะขึ้นก่อนครับผม เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันครับ
นี่ หลาย แต่นั้นเลยไปเลย ตอนนี้ไงน่ะ หลายเลย เอาละ เอาละ โอ้โห ตัวใหญ่ เอาละ ไป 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 เอาบ่ พี่น้องมาถ่ายก่อน ปลาดุกตรงนี้ ปลาดุกตรงนี้ มา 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 มาช่วยกันยก มันคือท้ายไม่ดี
มันสิเข้าหน่อย บ่แม่นตัวนี้ หลายตัวอยู่
สามสี่ตัวอยู่
หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง หลายตัวอยู่ ไป ไป ลงไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ พุ่น พุ่น โอ้ พุ่น
เขาอยู่ เขาอยู่
เขาอยู่ เขาท่าอยู่ เขาท่าอยู่
เอา ไล่ไป ไล่ไป
ไป โอ้โห ปลานิลมันเป็นโลเลยพี่น้อง โอ้โห ห้าหกตัวเลยพี่น้อง คุ้ม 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 หลงเฮารุ่น เดี๋ยว โอ้ ปลาดุกก็มี
ฮะ
ปลาดุกตัวน่ะ
ปลาดุกตัวนึง
ปลาดุกตัวนึง โอ้ สุดยอดแล้วครับ
สุดยอดแล้วครับพี่น้องคุณ
โอ้
ไหนจกเอาเถอะ เอาไปทางจากถังมาจกนะ มาคู่แล้ว จกเอา แต่ปลาดุกที่จกเอง
เดี๋ยวไปมันลุ้นครับผม ในถังพี่น้อง โอ้ย ทำการจกเอาเสียแล้ว นั่นแหละครับผม ใส่ไว้คือเก่าพี่น้อง บ่ได้ยาม
บ่ได้จกปลา ของแท้ ของแท้ จกเอาใส่ที่ ไก่เข้าไปมีไว้เสา ไปเอามาลาบ วันนี้ขาดเดือดแต่ว่า เห็นไหม
ผมใส่อันนั้นมันติดเตานะ
คือบ่ใส่ถุงเนาะ ก็คือว่าแยกต้น โอ้ หกตัวอยู่เนี่ย เจ็ดตัว แต่ว่าอาทิตย์ก็จะเป็นซอยมันเขา โอ้ ระวังเขา ผมได้ซื้อคลิกเลยแล้ว มีย้อนปลาดุกนี่แล้ว
ปลาดุกตื่นมือเพิ่น
บักกันนั้น มึงคือบ่เอารุ่นธรรมดา ข่อย มึงเป็นมึงเนาะ บ่แม่นกูเนาะ แนวเวฟนะ ธรรมดานะ เขาเกียร์นะ เอ้ย คนหนึ่งไปรับขวด ขวดอีหลีเนาะ มันมีอะไรเข้าเกียร์ได้เนาะ
เสียอยู่
แล้วเสียบ่เห็นตั้งแต่ได้เริ่มอยู่ในท้อง แล้วเสียตัวยังไงดูกินตัวยังไง
ผักขะแยงยังงามเลย
เป็นฝูงผักขะแยง
หวานบักนั่นก็มาเหยียบอยู่นี่ เอาขึ้นมา
คือมาหาปลาอีกเด้ โอ้ จากเนื้อสแต็กเนาะ ข้างล่างเนี่ย
หมดกระป๋า มาตอนประกัด
กินบ่เป็น
โอ้ อื่นเคยเก็บผักบุ้งไปฝากไว้ใจ บ่เก็บมันก็ปีนี้โพด ลองเลย นี่บอนก็กำลังงามเลยนี่ ที่ให้ตัวมาว่าจะไปปักไว้พุ่นนี่ บ่มีเวลาได้ไปปัก
มาแต่ข้างนอกนี่เป็นนี่
มาแต่ข้างนอก ไม่ใช่ฮือเลย
มาแต่ข้างนอก
มื้อนั้นผมบ่ได้เฮ็ดดี ผมโยนเตอะเตอะใส่ซื่อ
เป็นอยู่
วางไว้ดีๆ มันโอเคอยู่
แต่ว่านี่มันไม่อยากเข้า นี่คือ
นี่ผมยิงไปเรื่องแม่งานเลยครับ นี่นะ
สมซื่อบักหลงอยู่พี่น้อง <laughs> เบิ่งผักอีแยง นี่ครับ โอ้ กำลังงามเลยเนาะ แกงใส่ปลาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย อีแยง พุ่น แยงบ้านเฮามาปลูกผักไต้พี่น้อง งามคัก ใส่ไว้คือเก่าครับพี่น้อง เอาไว้ถ้ายามเที่ยวหน้าเนาะ ปลาที่เข้ามานี่ครับผม เที่ยวหน้ามาลุ้นนำกันใหม่ครับผม พี่น้องเอ้ย ใส่หลง อู้ ทึบปานนี้ เขาดีปานหยังนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป คลิปนี้ก็จบส่ำนี้นะครับผม ไว้คลิปหน้าเจอกันครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว ตอนที่ผักอีแยงกำลังงาม